สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะนำเหรียญเอียง มาให้ข้อมูลเพื่อนๆเกี่ยวกับราคาการซื้อขาย เหรียญเอียงนะครับก็ มี กลุ่มนักสะสม เล็กๆนะครับ กำลัง นะครับจะเริ่ม เล่นเหรียญเอียง นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับ ช่องสมาคม ชาแนล ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะได้ ทำคลิป เกี่ยวกับเหรียญ นำเหรียญมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน ไปชมเหรียญแรกนะครับ สำหรับเหรียญเอียง เหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญ พระเศียรใหญ่ รุ่นใหม่ รัชกาลที่ 9 ไปดูด้านหลังนะครับ เอียงประมาณนี้นะครับก็ราคา ก็ ตั้งแต่ 50 บาทขึ้นไป นะครับ เหรียญแรกก็ได้ชมไปแล้วนะครับ ต่อมาเหรียญที่2ก็เป็นพระเศียรเล็ก ปี 40 นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ50 บาทขึ้นไป เหรียญที่3นี่ก็50 บาทขึ้นไปเหมือนกัน เหรียญที่4ทั้งหมดนี้นะครับก็มีอยู่18เหรียญ รวมทั้งตัวนี้ด้วยนะครับ18เหรียญเป็นลักษณะ เหมือนกันกลมเอียง นะครับเหมือนกันหมดกับเหรียญที่อยู่ใน ไม้ตะเกียบ นะครับ ราคาก็ ตั้งแต่ 50 บาทขึ้นไปนะครับสำหรับรุ่นนี้ สนใจนะครับก็ทักเข้ามา ช่องสมาคมชาแนลก็ยินดีแบ่งปัน เบอร์ไลน์ ทักมาทางไลน์นะครับเบอร์ไลน์ก็ 082 669 1762 สำหรับกลุ่ม ซื้อขายเหรียญเอียงสนใจ นะครับก็ ทักเข้ามา มีทั้งหมด 18 เหรียญ นะครับ สำหรับรุ่นนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ